คันนี้ก็เป็นรถเก๋งซีดานรุ่นเล็กอีกหนึ่งตัวหล่อจากค่าย Honda นะครับ ตัวนี้เป็น Honda City ที่เรียกว่าเจ้าของรถเขาเอามาตกแต่งจัดทรงได้ดูดีมากๆทีเดียวนะครับ ใส่ล้อรัดยางดำมีลิ้นหน้า กันชนเจาะมีกิ๊บติดฝากระโปรงเปลี่ยนกระจกมองข้างเรียกว่าโอ้แต่งเกือบจะทุกรายการที่เรียกว่าเครื่องแบบรถซิ่งกันเลยนะฮะภายนงภายในพี่ผมเชื่อเลยเบสิกเนี่ย เปลี่ยนเบาะพวงมาลัยหัวเกียร์ต้องมีดิฟฟี่มีไหม คิดว่ามีเดานะ รถทะเบียนนครนายกนะครับ <coughs> ทะเบียนนครนายก แต่งคันนี้ถือว่าแต่งดีนะใช้สีแดงเลือดนกคือแม่งเอ้ยสีมันเบสิกมากๆแต่ทำออกมาแล้วดูดีนะล้อดำลิ้นดำนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเองอ่ะ อ๋อเครื่อง บี สิบ ห้า บี เหรอ เออ พันหก บี สิบห้า บี นะครับอืมเรียกว่าทำมาใหม่ครบ เขาเรียกทำทุกมิติแล้วอะนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานมีจอ ดี วี ดี เปลี่ยนพวงมาลัยหัวเกียร์เกียร์ธรรมดาไม่มีดิฟฟี่นะครับภายในสะอาดสะอาดกว่าที่คิดเอาไว้เยอะด้วยซ้ำไป น่าจะมาแนวแต่งหล่อๆรถคนทำงานไม่ได้เอาไว้ซิ่งอะไรมากมายหรอกครับ พอขับบ้างขำๆแต่ไม่ได้ซิ่งกันทุกวันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นนะฮะ สภาพผมว่าคุ้มตังค์นะ หกหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้บอดี้นี้นะครับนะไทซีเหรอเออ นะครับสนใจรีบติดต่อไปครับรถดีๆอยู่ไม่นานแน่นอนรับประกันได้เลยขอให้โชคดีครับ